วิลเลจโนสวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
พูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ มาร่วมงานแฟชั่นครั้งแรก กับพี่ๆนักศึกษา
จริงๆนี่เป็นครั้งแรกของพวกเราเลยนะครับที่มาร่วมงานแฟชั่นแบบมีพี่ๆนักศึกษาใช่ไหมครับมาเดินแบบด้วยเราเป็น T-Pop น้องใหม่ด้วยแล้วคือได้มาร่วมงานแฟชั่นครั้งนี้ครั้งแรกก็แบบรู้สึก
เราไม่เคยด้วยใช่เราไม่เคยด้วย
ไม่เคยแบบ รู้สึกดีใจมากๆเลยเนาะ
ใช่คือจริง
แล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบมีพี่ๆเขาแบบชุดสวยมากๆเลยแต่ละคนแล้วแบบเดินมาแล้วแบบชุดเขาแบบสูงมากๆเลยแล้วเลโก้ก็คือตัวเล็กๆเลยใช่ไหมครับคือน้องแทบจะหายไปเลยนะครับเมื่อกี้ผมให้แอบเห็นอยู่
ใช่จริงๆผมก็แอบงงเหมือนกันว่าเพลงของเราเนี่ยสามารถจะมาอยู่ในงานเดินแบบได้เพราะว่าจริงๆเราก็เต้นอย่างเดียวเลยก็รู้สึกว่าแปลกนิดนึงแต่ว่าก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆครับ
อ่ะ ต้องบอกตัวเองคอยตลอดเลยครับว่าห้ามใจไว้อย่าเดิน อย่าแย่งเขาเดิน <laughs> ต้องบอกตัวเองอย่างนี้ตลอดเลยครับผม
แล้วเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะที่มาแบบร่วมงานแฟชั่นโชว์อะไรอย่างนี้ได้มาโชว์
ใช่ ครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของเรา
ใช่ครับครั้งแรกเลยครับ
LYKN นะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบสำหรับการโชว์ของพวกเราเหมือนกันครับที่แบบว่าบนเวทีแคทวอล์กได้แบบได้เต้นอยู่บนเวทีแคทวอล์กแบบนานๆอะไรเงี้ยครับผมก็สนุกดีฮะ
เป็นครั้งแรกของเราที่แบบใน finale เลยครับ เพราะเหมือนแบบเคยไปร่วมงานที่เป็นเกี่ยวกับแฟชั่นโชว์เหมือนกัน แต่ว่าไม่เคยได้มาร้องเพลงบนเวทีที่แบบระหว่างเขากำลังเดินเลยครับผม
ใช่ใช่
ก็ตื่นเต้นมากๆครับ
เราพูดถึงแฟชั่นของตัวเองหน่อยแต่ละคนแฟชั่นเป็นยังไงบ้างคะสไตล์ยังไงบ้าง
เริ่มจากพี่ตุ้ยครับ
ลุยเริ่ม
จริงๆผมเป็นคนชอบแบบแต่งตัวเสื้อตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยผมชอบแบบอาจจะ minimal minimal อะไรเงี้ยผมแบบ
อืม
ผมจะไปหนักที่ accessory มากกว่าอะไรเงี้ยจริงๆแต่ง
อ่า
จริงครับ
ตัวอาจจะแบบ
อันนี้เรื่องจริง
เสื้อฮู้ดกับกางเกงยีนเฉยๆอะไรเงี้ยแต่ผมจะชอบพวกแบบต่างหูพวกแหวนพวกสร้อยอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ประมาณนั้น
ถ้าเจาะได้เจาะแล้วปะ
ถ้าเจาะได้เจาะเลยนี่ก็เจาะแล้วอย่างละรู
อ่ะเจาะแล้วล่ะ
อ่ะคุณนั่นครับ
ของผมน่าจะเป็นสไตล์แบบ old money ครับ
เอ้ย
ไม่รู้รู้จักกันหรือเปล่า
เงินเก่า
เอ้ย
เงินเก่าอะไรมันจะเป็นสไตล์แบบ วัยรุ่นยุโรป taste ดีหน่อยครับนี่
เอ้ย
ใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงยีนบ้างขาสั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับชิลๆครับ
อ่า ใช่ครับก็ผมก็จริงๆขายไปตุยครับแต่ว่าจะไม่ค่อยมีอ c เซสซอรี่เท่าไหร่ก็จะเป็นหนักทางพวกรองเท้าซะมากกว่าครับพวกรองเท้ากางเกงก็กางเกงจะใส่พวกยีนแล้วก็เสื้อเป็นตัวใหญ่ครับเป็น oversize ครับผม ใช่ครับ
ของผมก็ จะเป็นได้ทั้งหมดเลยครับผมรู้สึกก็ใส่ได้หลากหลายรูปแบบครับแต่ว่าถ้าเกิดใหญ่บ้างเล็กบ้างก็อยากจะมีโชว์ silhouette อะไรประมาณเนี้ยครับผมเพราะว่าเราก็
ครับ
ค่อนข้างชอบแต่งตัวแบบแนวแบบยูนิเซ็กอะไรประมาณนี้ครับผมใช่
ครับผมส่วนของผมก็อย่างที่พี่มาร์คเคยบอกเลยครับ แต่อันนี้เป็นยัวยันสไตล์ครับผม ก็ผมจะใส่แบบว่าใหญ่ทั้งกางเกงใหญ่ทั้ง เสื้อใหญ่ทั้งรองเท้า แล้วก็เหมือนปิดทุกอย่างเลยครับ ผมชอบใส่โค้ง
อ๋อ อ่า
แล้ววันนี้ total look มาในธีมอะไรคะสำหรับเลย
อ่า
ตีม
เป็น
จริง
พรหมลิขิตด้ายแดง
<laughs> ได้แดงเหรอ
เป็นพรหมลิขิตด้ายแดงแล้วก็มีความแวววาวจากเพชรบริเวณหน้าอกนี่อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ชอบ
อ๋อ ไอ้ไม่อันนี้เติมมาอันนี้เติมมาเติมมา
เป็นคอนเซ็ปต์
คอนเซ็ปต์คิดสดหรือเปล่า
จริงๆชุดมันก็มาจาก MV พวกเราแหละครับก็คือเป็นชุดแรกที่ทุกคนเห็นเลยครับก็เป็นชุดที่ แต่ละคนเนี่ยผมบอกเลยว่า ใส่ความเป็นตัวเองอยู่เหมือนกันใช่ครับบางคนก็อยากใส่เสื้อโค้งๆก็แบบเหมือนผมอะไรเงี้ยก็แบบบางคนแบบว่าโชว์
ใช่
silhouette ก็นี่แบบนี้เลยก็แบบว่าเหมือนโชว์ไปแต่ละคนนะครับว่าสไตล์ของแต่ละคนเป็นยังไง
นี้โชว์ไปสองเพลงแล้วก็เมื่อวานเหมือนเจอกันแล้วเหมือนว่าจะมีซิงที่สามใช่ไหมอ่ะซิงสามแล้วไม่ถามซิงสามถามเลยมาพร้อมบั้มเลยไหม
มาแล้วมาแล้วจีแล้ว
เรามาในเรื่องของซิงสามดีกว่าครับผม
รอติดตามรอติดตาม
ก็ ซิงเกิลสามต้องรอติดตามจริงๆครับพวกเราก็ ยังไม่อยากให้ปล่อยนานเหมือนกันครับผมว่าพวกเราก็ยังเก็บกระแสเรื่อยๆครับใช่
แต่ว่าไม่นานเกินรอแน่นอน
ใช่เพราะว่าพวกเราพูดตลอดว่าไม่นานเกินรอเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะปล่อยเลยก็ได้อ่ะลองดู
ใช่
เพราะวงเราคาดหวังอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับหมายถึงคาดเดาคาดเดา
แล้วกัน คาดเดายาก
ไม่ได้หรอ
คาดหวัง
<laughs> คาดหวัง
คาดหวังได้อยู่แต่คาดเดาไม่ได้
คาดเดาคาดเดา
คาดหวังก็ไม่ได้
คาดเดาคาดหวังได้ครับ
ลุ้นเอาฮะ
แล้วอย่างนี้ พอดีว่าเหมือนแบบในอินเทอร์เน็ตเนาะเขาก็พูดว่า LYKN เป็นวงกายกรรม คิดยังไงกับคำนี้คะ
ต้องขอขอบคุณ
สำหรับวงกายกรรม
เป็นแพลตฟอร์มกายกรรม
อะไรก็ไม่ก็บอกขอเราต้องอาจจะต้องขอขอบคุณก่อน
อ่ะ
ขอบคุณเหรอ
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณสิ
choreographer
<laughs>
ที่เห็น เล็งเห็นความสามารถในเลโก้ครับผม
คุณด้วยนะคุณด้วย
แล้วเรากลัวเลโก้เหงา
อ่า
เลยพยายามจะหาคนอื่นมาตีลังกากับเลโก้ด้วยครับ
ใช่
ต่อไปเราจะได้เห็นใครแบบ มีท่ายากกว่าเลโก้ไหมอะคะในอนาคตอย่างเงี้ยจะมีส่งต่อให้กับเพื่อนคนไหนบ้างหรือเปล่า
มีลูกศิษย์คนโปรดไหมครับ
รู้สึกคนโปรด ผมว่าคนที่ทรงเริ่มมานะครับนอกจากผมว่าเอาจริงๆคนนี้เขาก็ คือเพลงนี้เขาได้โชว์ไปนิดนึงแล้วสำหรับการตีลังกาใช่ไหมฮะแต่ตอนเนี้ยเขาก็พยายามปลุกความมั่นใจตัวเองอยู่ให้แบบ อยากทำได้มากขึ้นนี่เขาล็อกเวียนสวยมากเลยนะผมแต่ว่า
เฮ้ย
เดี๋ยวพื้นที่สื่อนานเกินไป
อ๋อ
ก็เดี๋ยวรอดูครับในอนาคตรอดูไปเรื่อยๆครับ
แล้วแบบเนี้ยเราฝึกกันแบบนานมากไหมคะแบบอย่างเพลง ล่าสุดอะไรเงี้ยออกมา
อย่างที่บอกเลยครับว่าระยะเวลาการเตรียมตัวพวกเราเราไม่อยากให้แบบปล่อยไว้นานครับเราก็อยากจะคอยทยอยผลงานให้ทุกคนได้คอยติดตามและทุกคนแบบว่ามีความสุขเรื่อยๆครับอย่างซิงเกิล2เองก็ใช้เวลาฝึกซ้อมรวมถึงแบบว่าเรียนร้องเพลงเรียนเต้นอะไรเงี้ยก็เดือนนิดๆครับเดือนนิดๆใช่
คือนอกจากอีเวนต์เนอะแล้วก็มี festival อะไรเงี้ยเดี๋ยวเห็นว่ามีแบบชวนแฟนคลับมาเจอตามแบบอย่างน้อย
รวมพล
ใช่
คือเราวางแผนไว้ยังไงบ้าง นอกจากการที่เราจะเจอกันเดือนละครั้งหรืออะไรก็แล้วแต่เรามีมากกว่านี้ไหมคะเหมือนแบบเขาอาจจะอยากเจอแบบในรูปแบบอื่นไหมมีคอนหรือว่ามี fansign อะไรไหมในอนาคต
อ๋อ
รอติดตาม รอติดตามครับรอติดตาม
แสดงว่ามีแน่ๆใช่ไหม
มีแน่ๆนี่แน่ๆครับ ใช่ใช่ครับ
รอติดตาม
เอาจริงๆถ้าเกิดพูดถึงอนาคตของ LYKN ก็รอติดตามอย่างเดียวเลยครับผม
อันนี้ก็คือเดบิวต์มาสักพักแล้วอย่างเงี้ย ตอนเนี้ยเหมือนว่าเราสามารถปรับตัวหรือว่าในการเจอแฟนคลับหรือแบ่งเวลาในการเรียนอย่างเงี้ยยังไงกันบ้างเพราะว่างานเยอะเหมือนกัน
โอ้เรื่องแบ่งเวลาในการเรียนก็ต้องคุณอะเนาะ
คุณนั้นเลย
ถ้าเรื่องแบ่ง
เขาเรียนหนักสุดเลย
วิทย์วานาโน
ถ้าเรื่องแบ่งเวลานะครับ จริง ๆก็ คือมันจะมีแบบช่วงที่งานหนักๆก็คือช่วงนี้แหละครับ แล้วก็เป็นช่วงสอบด้วยผมก็ต้อง ทั้งทำงานไปด้วยทั้งอ่านหนังสือไปด้วยผมก็คงต้องแบบ หลังเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะต้องไปเก็บชั่วโมงอ่านหนังสือบ้างครับสัก 2 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีแกลบบ้างในระหว่างการทำผมหรือว่าแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะมีทวนๆหนังสือเล็กน้อยครับ เพื่อจะได้ไม่ลืมสิ่งที่เราเรียนไป
ก็คือการแบ่งเวลา
ใช่
ใช่
งั้นก็คือเดี๋ยวช่วงเนี้ยเนาะก็คือเหมือนสอบ midterm ด้วยอะไรด้วยเราให้กำลังใจแฟนๆแล้วก็ฝากผลงาน
เร็วฝากถึงวัยรุ่นอนาคตของชาติ
ฝากถึงน้องๆที่กำลังจะสอบ midterm ช่วงนี้นะครับ หรือว่าใครที่กำลังสอบเตรียมตัวเข้ามหาลัยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนตั้งใจอ่านหนังสือกันเยอะๆนะครับ เพราะว่า ทุกคนเป็นอนาคตของชาตินะฮะอยากให้แบบ ตั้งใจเรียนกันเยอะๆจะได้เข้าคณะที่ตัวเองหวังไว้นะครับ แล้วก็ อยากให้กำลังใจตัวเองนะครับ ในการสอบวันพรุ่งนี้นะฮะ
ได้คะแนนดีๆ
ขอให้ผ่านทุกตัวเหมือนกันครับผมเช่นกันครับ
ฝากผลงานฝากช่องทางติดตามงานต่อๆไป
โอเคฝาก
ใช่ครับ
งานเร็วๆนี้เจอกันที่ไหนมีไหม
จริงๆงานเร็วๆนี้น่าจะมี
มีงานอีกไหมฝากงาน
พรุ่งนี้น่าจะไม่มีงานนะแต่ว่า
ขออนุญาตไปสอบ
ใช่ฮะในเดือน ตุลาเราจะมีงานOctopop ครับผมวันที่ 21 22 ตุลาคมนะครับ สามารถมาเจอพวกเราได้ที่ Octopop เลยครับผมที่
T-Pop Concert Fest
ใช่
ก็ส่วนใหญ่พวกเราตอนนี้ก็จะมีแบบงาน fest ใช่ไหมครับงาน festival
แล้วก็จะมีวิวด้วย
งานวิว Screen Date นะฮะ
ก็อย่างที่บอกว่ามีงานอะไรก็ติดตามได้ที่ LYKN Official เลย
ใช่
ก็จะมีคอยแบบอัปเดตอยู่เรื่อยๆ มาเจอกันเยอะๆนะครับไม่ว่าจะงานไหนก็ตาม อยากเจอทุกคนนะ
ใช่เพราะว่าเผื่อว่าแกว่างอย่างเงี้ยเราก็จะยังมีเพลงให้ทุกคนได้ดูใช่ไหมครับแบบ performance ใครอยากดู performance ของพวกเราก็ตามงานที่ปรากฏใน LYKN Official ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเพลงเลิกกับเขาเดินกับไปเพื่อน May I นะครับหรือว่าอื่นๆที่ถ้าอยากดู MV ก็ Riser Music นะครับผม Performance ก็เจอกันได้ตัวเป็นๆฮะตามงานเลย
อ่า ผมว่าจริงๆช่วงปีเนี้ยเราเก็บทุกคอนจริงๆนะครับ
อ่า
เพราะว่าทุกคอนเรามาหมดเลยก็ใครอยากรู้ว่าเราอะมาตรงไหนก็คือลองเดาๆก็ได้เราอาจจะอยู่ในนั้นก็ได้ครับผมเออ
เฮ้ ย
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ มันจะพันกันไหมพี่
ไม่พันไม่